สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดอิงอิงสาวนักศึกษาทนไม่ไหวเคลื่อนไหวแล้วกรณีเปิดศึกธัญญาจากกรณีที่ธัญญ่า ธัญญาเรศโพสต์ภาพคู่ทนายเจมส์นิติธรแก้วโตลงในไอจีพร้อมแคปชั่นว่าขอบคุณทนายเจมส์ที่ให้คำปรึกษาเรื่องการคุกคามเด็กทางโซเชียลพ่อแม่ที่มีลูกเริ่มโตต้องคอยสอดส่องนะคะบางครั้งอาจจะมีผู้แสร้งประสงค์ดีแต่จริงๆประสงค์ร้ายเข้ามาหาเด็กทางโลกโซเชียลถ้าเกิดขึ้นเราฟ้องได้ค่ะพร้อมเผยว่าเป็นนักศึกษาสาวที่ส่งข้อความมาหาน้องลียาโดยธัญญ่า ธัญญาเรศเล่าว่านักศึกษาผู้หญิงที่มีจุดประสงค์บางอย่างแล้วส่งข้อความผ่านลียาค่ะถึงต้องจัดการขั้นเด็ดขาดและยังย้ำอีกว่าหนักแน่เด็กสมัยนี้กล้าเกินและพร้อมฟ้องค่ะเอาให้จมดินโดยในเวลาต่อมานักศึกษารายดังกล่าวนั้นจะเปิดตัวเปิดใจออกมาเคลื่อนไหวถึงกรณีดังกล่าวโดยอิงอิง อิงณภัสร์สาวที่ถูกมองว่าเป็นต้นเรื่องดังกล่าวได้ตั้ง status ว่า nonsense หรือไร้สาระต่อมาเมื่อมีคนเข้าไปถามอยากให้อิงอิงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังอิงอิงบอกว่าตนเป็นแค่คนธรรมดาไม่จำเป็นต้องแถลงข่าวตนบริสุทธิ์ใจพอก่อนหน้านี้ก็คุยกันตลอดที่ผ่านมาไม่มีประโยคไหนคุกคามน้องเลยมีคนเข้ามาถามต่อว่าถ้ามองภายนอกคือสนิทกับพ่อเขาใช่ไหมถึงไปบอกแบบนั้นเราว่าไม่ควรเลยที่จะพิมพ์แบบนั้นคือพ่อเขามีภรรยาแล้วคนที่จะพิมพ์แบบนั้นได้คือครอบครัวพี่น้องเขาจริงๆถ้าเป็นผู้หญิงนะและอิงอิงได้เข้ามาตอบว่าใช่ค่ะเคยไปเล่นกับน้องที่ห้องนอนบ้านน้องเลยคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ